บาร์ลับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อี พี ที่ แปดถึงสิบ ตอนจบที่บาร์ดันฮีขอให้นางเอกช่วยสอนเขาเรื่องการแกะสลักน้ำแข็งให้หน่อยเพราะเขาเคยลองทำหลายครั้งแล้วแต่ยังทำไม่ได้นางเอกก็บอกว่าเธอเองก็ฝึกหลายครั้งเหมือนกันกว่าจะทำได้แล้วนางเอกก็เริ่มสอนเขาแบบจับมือทำและเพิ่งสังเกตว่ามือของเขาใหญ่มากแต่เธอบอกว่ามันก็ไม่ได้ช่วยเรื่องการแกะสลักน้ำแข็งหรอกนะดันฮีจึงบอกว่ามือใหญ่ก็มีประโยชน์นะแล้วก็เอาผ้ามาเช็ดมือให้กับนางเอกพร้อมบอกว่าคลุมไว้แบบนี้ทำให้มืออุ่นขึ้นได้มันมีประโยชน์ในหน้าหนาวนะนั่นทำให้นางเอกเริ่มรู้สึกว่าเขาเป็นคนใจดีมากและเธอตกหลุมรักเขาเข้าแล้วจริงๆต่อมานางเอกได้รับข้อความจากรูมินัดให้ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งเพื่อเริ่มแผนการส่งแฟนของรูมิลงนรกซึ่งรูมิให้คนไปสืบมาแล้วว่าพวกเขามักจะนัดเจอกันที่โรงแรมแห่งนี้รูมิยังให้นางเอกเอาไวน์ในบาร์ที่แพงที่สุดมาให้เธอด้วยนางเอกถามรูมิว่าทำไมชวนเธอมาด้วยรูมิบอกว่าพวกนั้นมีตั้งสองคนถ้าเธอมาคนเดียวอาจจะแพ้ได้แต่นางเอกก็รู้ว่าที่รูมิทำแบบนี้ตอนนี้ในใจของรูมิกลัวและไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงไม่กล้าเปิดประตูเข้าไปดูให้เห็นกับตาเหมือนที่เธอเคยเป็นเมื่อห้าปีก่อนนางเอกเลยลากรูมิออกมาจากตรงนั้นแล้วก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องเห็นภาพบาดตาแบบนี้หรอกไปคุยกับพวกนั้นตัวต่อตัวก็ได้ทั้งคู่จึงไปนั่งรอที่หน้าล็อบบี้รอจนแฟนของรูมิกับชูรักลงมาจากห้องเมื่อแฟนของรูมิเห็นก็รีบแก้ตัวปฏิเสธทันทีว่าพวกเขามาที่นี่ด้วยกันเพราะต้องประชุมงานกันเท่านั้นนางเอกเลยบอกว่าพวกเรามีหลักฐานจากกล้องเลิกแก้ตัวสักทีเถอะแฟนรูมิก็ชักโมโหเลยบอกว่านางเอกอย่ามายุ่งเรื่องของพวกเขาแต่นางเอกก็บอกว่านายมันหน้าด้านเกินไปแล้วรูมิขอให้แฟนพูดความจริงออกมาว่าทำแบบนี้ทำไมแฟนหนุ่มก็แก้ตัวไปว่าเรื่องความรักมันไม่มีเหตุผลหรอกรูมิจึงได้ตอบว่าเขาถ้าจะทำควรเลิกกับเธอก่อนนอกใจกันแบบนี้มันทุเรศมากแฟนรูมิก็อ้างว่าพ่อของเธอเป็นลูกความในบริษัทของเขาไม่อยากให้เป็นปัญหาเพราะเขาอาจถูกไล่ออกได้กะว่าจะรอให้เปิดสำนักงานของตัวเองให้ได้ก่อนรูมิจึงด่าเขาว่าถ้าไม่มีฉันนายมันก็เป็นได้แค่ทนายกระจอกไม่มีวันเปิดสำนักงานของตัวเองได้หรอกแฟนรูมิก็บอกว่าทำไมจะไม่ได้เขาเรียนกฎหมายมาเธอเองต่างหากที่พยายามใช้เงินซื้อความรักรูมิจึงถามว่าไหนเคยบอกว่าชอบสไตล์แบบฉันจะจ่ายคืนทุกอย่างให้ตอนนี้ทำมาเป็นมีศักดิ์ศรีนอกใจฉันกับคนระดับนี้ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้านายก็ทำได้แค่นี้นายกับฉันมันคนละระดับกันนางเอกส่งขวดไวน์ให้กับรูมิแล้วบอกว่าจะตีหัวเขาหรือทำอะไรก็ได้รูมิจึงเอาไวน์ราดหัวแฟนแล้วบอกว่ามันแพงมากเลยนะนายควรขอบคุณฉันด้วยซ้ำแล้วก็ตบหน้าเขาไปด้วยฉาดใหญ่พร้อมบอกว่าตลอดชีวิตฉันไม่เคยเสียดายเงินที่ใช้ไปเลยสักครั้งแต่นายเป็นอย่างแรกที่ทำให้ฉันเสียดายเงินแล้วรูมิก็สั่งให้แฟนถอดของทุกอย่างที่เธอซื้อให้ออกมาแฟนหนุ่มของรูมิต้องอับอายขายขี้หน้าคนอื่นเพราะของส่วนใหญ่บนตัวเขาก็เป็นของที่รูมิซื้อให้ทั้งนั้นรูมิยังบ่นว่าต่อให้พยายามให้เสื้อผ้าแพงๆปกปิดตัวนายแต่ก็เหมือนที่คนอื่นพูดมันปิดกลิ่นขยะไม่ได้จริงๆแล้วรูมิก็หันไปพูดกับยายเลขาสาวว่าช่วยเก็บขยะนี้ไว้ด้วยละกันเขาอยู่ได้ด้วยเงินของฉันที่เอาไปปรนเปรอเธอแต่ไม่แน่ใจว่าเธอจะทำแบบฉันได้หรือเปล่านะหลังจากจัดการแฟนหนุ่มเสร็จแล้วรูมิก็มานั่งดื่มโซจูย้อมใจกับนางเอกแล้วถามนางเอกว่าอยากตบหน้าเธอไหมเพราะเธอรู้สึกดีขึ้นหลังจากได้ตบหน้าแฟนหนุ่มที่มันนอกใจ แล้วก็ขอให้นางเอกทำเพื่อชดเชยกับเรื่องเมื่อห้าปีก่อนท้านางเอกให้ตบบอกว่าตัวเธอสมควรได้รับการลงโทษกับเรื่องที่ทำแต่นางเอกก็ไม่ทำรูมิจึงต่อว่านางเอกที่ไม่แก้แค้นเธอเอาแต่หลบหน้าอย่างน้อยควรถามเธอสักครั้งว่าทำแบบนั้นทำไมน่าจะโกรธและสาปแช่งเธอบ้างนางเอกทำได้ยังไงที่ทิ้งเธอไปแบบนั้นนางเอกก็เถียงว่าฉันทิ้งเธอเหรอถามตัวเองก่อนสิใครทิ้งใครก่อนเพราะแทยอนนอกใจฉันเหรอนั่นฉันก็เสียใจแต่ที่ฉันเสียใจมากกว่าถ้าฉันต้องเลือกระหว่างเธอกับเขาฉันก็เลือกเธอแต่เธอเลือกเขาไม่เลือกฉันการที่ความเป็นเพื่อนของเราต้องพังเพราะผู้ชายอย่างเขาแต่ถึงฉันช่วยเธอวันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะยกโทษให้เธอหรอกนะเธอต้องโดนลงโทษมากกว่านี้เธอควรถูกลงโทษที่ทรยศเพื่อนตัวเองแล้วนางเอกก็เดินออกไปทำให้รูมิคิดถึงเรื่องเมื่อห้าปีก่อนตอนที่นางเอกเอาแต่หลบหน้าไม่ตอบว่าอะไรเธอสักคำตอนนั้นนางเอกบอกว่าอยากให้รูมิอยู่กับความรู้สึกผิดแบบนี้ไปชั่วชีวิตนางเอกมานั่งร้องไห้ที่ตู้กดกาแฟดันฮีตามหานางเอกจนเจอและเขาก็ไปส่งเธอที่บ้านโดยไม่ถามอะไรสักคำเขาบอกกับนางเอกว่าติดค้างเขาสองอย่างแล้วนะเขาสมควรได้รับอะไรตอบแทนบ้างแล้วล่ะแล้วก็ชวนนางเอกมาเจอกันในตอนกลางวันบ้างที่อื่นที่ไม่ใช่ที่บาร์และถ้าอยากขอบคุณเขาก็ช่วยเลี้ยงข้าวเขาด้วยนางเอกเลยแซวว่านายอยากกินฟรีนี่เองรุ่งเช้าตอนถึงเวลานัดนางเอกก็แอบยิ้มเตรียมตัวจะไปเที่ยวจองดึนก็มาแซวว่าคนเพิ่งจีบกันใหม่ๆนี่ทั้งหวานทั้งตื่นเต้นซะจริงนางเอกก็รู้สึกเขินบอกไปว่าไม่ใช่สักหน่อยจองดึนเอาคลิปที่คนถ่ายแฟนรูมิลงโซเชียลให้กับนางเอกดูแล้วบอกว่าทำไมไม่ชวนกันบ้างจะได้เห็นกับตาตัวเองนางเอกก็บอกว่าเรื่องแบบนี้ดูไปก็เสียสุขภาพจิตเปล่าๆดีแล้วที่นายไม่ไปแล้วจองดึนก็ช่วยนางเอกเลือกชุดสวยๆใส่ไปเที่ยวกับดันฮีดันฮีกับนางเอกไปกินขนมหวานด้วยกันหลังจากนั้นเขาก็ชวนนางเอกไปเล่นตีเบสบอลเขายังคอยสอนนางเอกด้วยแล้วก็มานั่งเล่นทายคำถามด้วยกันหลังจากนั้นดันฮีก็บอกความในใจของเขาออกไปว่าเขาชอบเธอเขาไม่ส่งข้อความหรือไปเที่ยวหรือฟังเพลงกับผู้หญิงที่เขาไม่ชอบพยายามบอกเธอว่าเขาชอบเธอมากแค่ไหนส่งสัญญาณไปตั้งนานแล้วแต่เธอก็ไม่รู้เลยนางเอกก็บอกว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันกระทันหันเกินไปดันฮีจึงบอกว่าเขาชอบนางเอกมาสักพักแล้วและตัวเขาเป็นผู้ชายควรทำให้นางเอกมั่นใจขอให้นางเอกเอาเรื่องนี้กลับไปคิดดูด้วยว่าจะคบกับเขาได้ไหมต่อมารูมิโทรหาดันฮีบอกให้มาที่ร้านเขากับนางเอกจึงตามมาและได้เจอกับแทยอนที่มาติดต่องานพอดีเมื่อแทยอนเห็นรูมิก็ถามว่าไม่เจอกันนานเลยนะแล้วก็หันไปทักทายนางเอกที่กำลังเดินเข้ามาในร้านนางเอกก็ถามว่านายมาทำอะไรที่นี่แทยอนบอกว่าคนสองคนที่เขาคิดถึงมากดันมาเจอพร้อมกันฉันรู้แล้วว่าเธอทำงานที่นี่แต่รูมิมาทำอะไรที่นี่กันล่ะดันฮีจึงบอกว่าเธอเป็นเจ้าของที่นี่แทยอนก็หัวเราะบอกว่าที่นี่สุดยอดเลยนะแล้วก็แนะนำตัวเองว่าเขาเป็นคนรับผิดชอบงานเปิดตัวบริษัทสินค้าเรเวนหลังจากนั้นก็หันไปถามว่าพวกเธอสองคนดีกันแล้วเหรอฉันรู้สึกผิดนะที่ทำให้พวกเธอสองคนทะเลาะกันแต่ตอนนี้ไม่รู้สึกแล้วแทยอนเอานามบัตรให้กับรูมิและบอกให้เธอนั้นร่วมมือกับเขาเรื่องงานด้วยรูมิโทรไปหาแม่เรื่องเปิดตัวสินค้าบริษัทเรเวนคิดจะยกเลิกงานนี้แต่ก็โดนแม่สกัดว่าบริษัทนั้นเป็นเพื่อนของพ่อช่วยทำให้งานออกมาดีด้วยอย่าให้พ่อขายหน้า ด้านนางเอกรู้สึกเครียดที่ต้องเผชิญหน้ากับแฟนเก่าตอนเขามาติดต่องานแทยอนก็เอาเอกสารต่างๆมาให้รูมิดูและเธอบอกว่าจะดูเอกสารอย่างละเอียดคอนเซปต์ต่างๆถ้าไม่ชอบจะได้เปลี่ยนเป็นบริษัทอื่นแทยอนบอกว่าต่อให้เธอเป็นเจ้าของที่นี่แต่บริษัทของเขาเป็นคนจ่ายเงินให้กับเธอถ้าเขาเป็นคนไปบอกบริษัทว่าไม่ชอบบาร์แห่งนี้บริษัทก็จะไปหาที่อื่นนั่นจะทำให้เธอผิดหวังได้นะรูมิก็บ่นว่ามีแต่พวกพนักงานกระจอกเท่านั้นที่มาอวดอะไรแบบนี้ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็เชิญเลยแทยอนก็หัวเราะแล้วบอกว่าฉันแค่ล้อเล่นนะเธอยังแค้นฉันอยู่สินะเลยแกล้งทำเป็นแกร่งขึ้นใช่ไหมรูมิก็บอกว่าจะคุยกับเขาแค่เรื่องงานเท่านั้นแทยอนจึงบอกว่ารูมิเปลี่ยนไปนะแต่นางเอกไม่เคยเปลี่ยนภายนอกอยู่เย็นชาแต่ข้างในจิตใจดีดูจากที่ยอมมาทำงานกับเธอยังไงล่ะรูมิด่าเขาว่านายไม่เคยเปลี่ยนสักนิดยังหน้าด้านเหมือนเดิมก่อนจะไปแทยอนยังไปหานางเอกและบอกว่าเราควรจะได้เจอกันบ่อยขึ้นนะช่วยยิ้มให้คนที่เคยสนิทกันบ้างสิต่อมานางเอกไปคุยกับรูมิว่าจะทำงานนี้จริงๆหรอรูมิก็ยืนยันว่าจะทำต่อแม้เธอไม่อยากเจอแทยอนแต่จะปล่อยโอกาสดีๆแบบนี้ไปไม่ได้เพราะมันไม่คุ้มที่จะเสียงานเพราะคนแบบนั้นนางเอกก็เถียงว่าไม่มีงานนี้บาร์ก็ไม่เจ๊งหรอกรูมิก็บอกว่าสิ่งที่เธอทำก็เพื่อให้บาร์ดีขึ้นแต่นางเอกก็ยังไม่เข้าใจและคิดว่ารูมิมีเหตุผลอะไรอีกที่จะทำงานนี้ต่ออยากเอาชนะบาร์อื่นหรืออยากโม้กับเพื่อนเซเลบว่าเธอทำได้หรือจริงๆแล้วอยากให้พ่อยอมรับในตัวเธอใช่ไหมเพราะรูมิก็ทำแบบนี้มาตลอดไม่สนใจความคิดของคนอื่นมากกว่าความภูมิใจของตัวเองรูมิจึงว่านางเอกบ้างคิดแต่จะหลบหน้าแทยอนแล้วมันจะเปลี่ยนอะไรได้มันผ่านไปแล้วจบไปแล้วทำไมถึงเอาแต่หลบหน้าเขานางเอกจึงถามว่าเรื่องทนายคนนั้นจบไปแล้วเหรอเรื่องเมื่อห้าปีก่อนไม่มีผลอะไรกับเธอเลยใช่ไหมรูมิก็บอกว่าอย่างน้อยเธอก็พยายามทำให้มันอยู่แค่ในอดีตแต่นางเอกเองที่ไม่ยอมทำอะไรทั้งตอนที่เธอเคยบอกให้ตบหน้าเธอและยังคอยหลบหน้าแทยอนทุกครั้งที่เจอโกรธเวลาเห็นคนอื่นโดนสวมเขาคิดว่านี่มันปกติเหรอนี่มันไม่ปกติเลยสักนิดนางเอกก็บอกว่าแล้วใครกันล่ะที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ถ้าเป็นเธอจะไม่มีวันทำหลังเลิกงานดันฮีชวนนางเอกไปดื่มกาแฟด้วยกันแต่นางเอกก็ไม่สบายใจเลยขอกลับบ้านไปก่อนนางเอกมานั่งคิดนอนคิดถึงแต่เรื่องเมื่อห้าปีก่อนแล้วก็เผลอทำหน้าเศร้าๆออกมาจองดืนเห็นเข้าจึงถามว่ามีเรื่องอะไรนางเอกจึงเล่าว่าที่บาร์จะจัดงานปาร์ตี้เปิดตัวสินค้ากับบริษัทเรเวนและคนที่รับผิดชอบก็คือแทยอนแฟนเก่าของเธอซึ่งรูมิยืนยันว่าจะจัดงานนี้มันห่วยแตกดีไหมล่ะต่อมารูมิมาหาจองดึนบอกว่าจะเอาน้ำหอมของเขาไปวางโชว์ที่บาร์ของเธอพร้อมทั้งจะแนะนำเขากับช่างน้ำหอมชื่อดังด้วยแต่ต้องแลกกับการให้เขาช่วยคุยกับนานาให้ยอมจัดเรื่องงานปาร์ตี้ที่บาร์ด้วยและรูมิยังได้รู้จักจองดึนว่านางเอกคอยเป็นห่วงเธอตลอดเรื่องเมื่อห้าปีก่อนยังเคยไปต่อว่าแทยอนที่ทำแบบนั้นกับเธอด้วยนางเอกรู้มาตลอดว่าแทยอนเป็นคนหลอกรูมิถึงคนอื่นจะคิดว่ารูมิหักหลังเธอแต่เธอรู้ความจริงดีเมื่อได้ยินเรื่องที่จองดึนบอกว่านางเอกทำเพื่อเธอ นั่นทำให้รูมิคิดมาก และเธอไม่อยากตัดสินใจพลาดอีก ต่อมาแทยอนก็มาที่บาร์แต่ไม่ได้มาคุยงาน แค่มาคุยกับนางเอก และคิดว่านางเอกคงอึดอัดที่ต้องทำงานร่วมกับเขานางเอกก็บอกว่าก็รู้อยู่แล้วนี่นาฉันไม่อยากเกี่ยวข้องกับนาย เขาก็บอกว่าอย่าใจร้ายนักเลย แต่มันก็เป็นเสน่ห์ของเธอดีนะ พร้อมทั้งขอให้นางเอกทำค็อกเทลที่เคยดื่มด้วยกันบ่อยๆ ให้ดื่มด้วย และยังถามว่าตอนนี้คบใครอยู่หรือเปล่า ดันฮีรู้สึกไม่พอใจกับท่าทีของแทอายอน แต่เขาก็พยายามเก็บอารมณ์เอาไว้ หลังแทอายอนดื่มค็อกเทลเสร็จ แทอายอนยังมาดักรอนางเอกเพื่อคุยกับเธอ แต่นางเอกก็ไม่อยากคุยด้วย ดันฮีมาเห็นจึงขอให้เขากลับไปซะ แต่แทอายอนก็ไม่สนบอกว่านี่มันเรื่องของเขากับนางเอก ดันฮีจึงบอกว่าเธอไม่อยากคุยกับคุณทำไมเอาแต่ตื้อแบบนี้ แล้วหันไปบอกกับนางเอกว่าฉันทนไม่ได้ เวลามีคนมายุ่งกับสิ่งที่ฉันชอบ แทอายอนจึงพูดถากถางว่านายชอบเธอเหรอเนี่ย รู้ไหมว่าฉันกับเธอเคยเป็นอะไรกันมาก่อน ดันฮีก็บอกว่าผมชอบเธอและไม่สนว่าเธอเคยคบใคร แทอายอนทำท่าหาเรื่องดันฮี แต่นางเอกก็ห้ามเขาเอาไว้ แล้วบอกว่าเธอจะเคลียร์กับเขาเอง แทอายอนถามนางเอกว่าที่หลบหน้ากันเพราะยังเกลียดกันอยู่เหรอ นางเอกก็ตอบว่าใช่ และขยะแขยงมากด้วย ได้เหมือนความทรงจำที่น่าขยะแขยงที่ฉันไม่อยากจำ เพราะงั้นอย่ามาสร้างความวุ่นวายในชีวิตฉันอีก หลังเลิกงานดันฮีมาขอโทษนางเอก เรื่องที่เขาเข้าไปยุ่ง และสนใจแต่ความรู้สึกของตัวเองมากไป จนลืมคิดถึงความรู้สึกของนางเอก แล้วก็บอกว่าเธอคงไม่ได้ชอบฉันเหมือนที่ฉันชอบเธอ ต่อไปฉันจะระวังให้มากขึ้น ต่อมาจองรึนมาถามนางเอกเรื่องจัดงานปาร์ตี้ทำไมถึงไม่ทำล่ะ เพราะมันช่วยบาร์ได้นะนางเอกรู้ทันว่ารูมิคงขอให้เขามาช่วยพูด และสัญญาว่าจะตอบแทนอะไรให้ใช่ไหม จองรึนก็แก้ตัวไปว่าเขาเกลียดที่นางเอกเอาแต่หนีทำไมไม่ทำให้แทอายอนเห็นไปแล้วว่า ไม่มีเขาพี่ดีขึ้นแค่ไหน รูมินั้นนางเอกออกมาคุยแล้วก็บอกว่าเธอจะไม่จัดงานปาร์ตี้แล้ว และบอกว่าได้คุยเรื่องนี้กับแทอายอนแล้วด้วย บอกกับนางเอกว่าถึงฉันจะเลวแต่นางเอกก็ใจร้ายเหมือนกันนะ รู้ตัวไหม เป็นเรื่องจริงทั้งหมดที่ฉันอยากจัดงานปาร์ตี้เพราะต้องการยอมรับจากพ่อ เพราะตลอดชีวิตเขาไม่เคยสนใจฉันเลย เอาแต่บอกให้ฉันทำงานให้ดี ฉันติดค้างเธอเรื่องเมื่อห้าปีก่อน ฉันเลือกแทอายอน อาจเป็นเพราะฉันยังเด็กมาก และใจร้อนเกินไป อาจเป็นข้อแก้ตัวที่ฟังดูไม่ขึ้น ตอนนั้นฉันรู้สึกโดดเดี่ยว ทำให้เกิดเรื่องผิดพลาดโง่ๆนั่น และมันคอยหลอกหลอนฉันมาตลอด ห้า ปี แต่ครั้งนี้ฉันจะเลือกเธอ จะไม่มีวันทำผิดพลาดซ้ำอีก รูมิยังขอโทษนางเอกจากใจจริงด้วย เธอเสียใจกับสิ่งที่เคยทำลงไป และบอกว่านางเอกไม่ใช่คนที่ต้องหนี คนที่ทำผิดคือเธอกับแทอายอนต่างหาก ต่อมารูมิโทรบอกพ่อว่าจะยกเลิกงานปาร์ตี้ และบอกให้พ่อเลิกส่งเงินให้เธอด้วย ย้อนคิดถึงเรื่องราวเมื่อ ห้า ปีก่อน ที่พ่อคอยแต่ส่งเงินให้ แทนที่จะมาหาเธอบ้าง กินข้าวด้วยกัน มอบความรักความอบอุ่นให้บ้าง ความโดดเดี่ยวและขาดความรักจากครอบครัว นั่นทำให้เธอทำเรื่องแย่ๆลงไป รูมิได้บอกพ่อว่าเธออยากรักตัวเองให้มากๆโดยไม่ต้องได้รับการยอมรับจากใครอีกดันฮีเธอชวนนางเอกมาที่ตู้กดกาแฟในตอนกลางวันและบอกว่ากลางวันที่นี่ดีกว่ากลางคืนเยอะเลยนะแล้วเขาก็ถามว่าคงใช้เวลานานสักพักใช่ไหมถึงจะได้คำตอบเรื่องที่ถามไปเมื่อวันก่อนนางเอกก็ตอบว่าไม่หรอกฉันได้คำตอบนานแล้วฉันไม่ได้มานั่งดื่มกาแฟหน้าตู้กดกับผู้ชายที่ฉันไม่ชอบหรอกนะแล้วก็ตกลงคบกับดันฮีหลังจากนั้นนางเอกก็มาชวนรูมิจัดงานปาร์ตี้เหมือนเดิมรูมิอดถามไม่ได้ว่าทำไมถึงเปลี่ยนใจนางเอกบอกว่าเธอจะทำจะไม่เสียเวลาหนีคนที่ไม่ชอบอีกแล้วมีหลายอย่างในชีวิตที่คุ้มค่ากับเวลาของเธอรูมิก็แซวว่าเธอมีคนที่คุ้มค่ากับเวลาแล้วใช่ไหมแล้วก็บ่นว่าอย่าเดทกันในที่ทำงานล่ะเจ้านายเธอเตือนมาแต่ในฐานะอดีตเพื่อนสนิทหวังว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนดีนะแล้วงานปาร์ตี้ก็ถูกจัดขึ้นนางเอกไม่กลัวการต้องเผชิญหน้ากับอดีตแฟนเก่าอีกแล้วเธอมางานอย่างมั่นใจเดินเข้าไปในงานอย่างเฉิดฉายยิ้มทักทายแฟนหนุ่มสุดหล่ออย่างดันฮีโดยไม่สนใจแฟนเก่าสักนิดทำเอาแทยอนถึงกับงงแล้วก็มาถามกับรูมิว่าสองคนนั่นคบกันเหรอรูมิก็บอกว่าฉันเป็นเจ้านายที่ใจกว้างไม่สนใจว่าพวกเขาจะจีบหรือว่าอะไรกันตราบใดที่งานออกมาดีก็พอแล้วแล้วก็พูดเหน็บเขาไปว่าในที่สุดเพื่อนฉันก็มีเซนส์เรื่องผู้ชายสักทีทิ้งอดีตห่วยๆแล้วก็มาคบกับคนดีๆได้และยังบอกเขาต่อว่านายมันเป็นได้แค่อดีตห่วยๆของพวกเราเพราะงั้นเลิกโผล่มาทำให้พวกเรารู้สึกแย่สักทีและตอนนี้นานาก็ไม่หวั่นไหวเพราะนายอีกแล้วต่อมาก็มีสาวในงานมาขอเบอร์ดันฮีเขาก็ตอบไปว่ามีแฟนแล้วเราตกหลุมรักกันหลังจากไปดื่มกาแฟที่ตู้กดกาแฟด้วยกันหลายครั้งนางเอกก็แอบอมยิ้มที่ได้ยินเขาพูดแบบนั้นส่วนจองดึนได้เอาน้ำหอมมาวางโชว์ในงานด้วยและช่างทำน้ำหอมชื่อดังก็ชื่นชอบผลงานน้ำหอมของจองดึนมากด้านดันฮีอดถามนางเอกไม่ได้ว่าจะเป็น roommate กับจองดึนไปถึงเมื่อไหร่ถึงจะสนิทกันแต่ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันก็ไม่ค่อยสบายใจนักนางเอกก็บอกว่าเข้าใจนะเรื่องที่นายไม่สบายใจแล้วนางเอกก็เล่าเรื่องแฟนเก่าของจองดึนให้ฟังซึ่งในงานนี้จองดึนก็ได้เจอกับแฟนเก่าที่เลิกกันไปเมื่อสองปีก่อนด้วยเป็นหนุ่มหล่อเลยทีเดียวดันฮีก็เข้าใจแล้วและไม่ห่วงเรื่องนางเอกอีกหลังจากนั้นนางเอกมาคุยกับดันฮีที่หลังร้านแล้วแซวเขาเรื่องตู้กดกาแฟแล้วก็ถามเขาว่าเรื่องที่เคยเจอแฟนที่บาร์คราวก่อนเป็นเรื่องราวแต่งขึ้นจริงไหมเขาก็เล่าว่าเคยเจอนางเอกเมื่อสองปีก่อนตอนที่นางเอกเป็นบาร์เทนเดอร์ทำงานอยู่ในบาร์นี้ซึ่งตอนนั้นเขาเป็นลูกค้าและเริ่มชอบนางเอกมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ที่ไม่ได้บอกเพราะเห็นว่าเธอไม่อยากเดทแล้วนางเอกก็บอกว่าเราเข้ามาในนี้นานเกินไปแล้วกลัวข้างนอกจะยุ่งดันฮีก็บอกว่าขอเวลาอีกห้านาทีแล้วเขาก็เข้าไปจูบนางเอกหลังจากสวีทหวานกันอยู่พักนึงพอออกมาจากห้องนั้นก็ดันเจอแทยอนโผล่มาอีกแล้วก็ถามว่าเข้าไปจีบหรือทำอะไรกันในนั้นแถมยังแซะต่อว่านางเอกชอบความเป็นส่วนตัวอย่างห้องเรียนที่ไม่มีคนมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วดันฮีเริ่มโมโหจะเข้าไปต่อยแทยอนแต่นางเอกมาห้ามเอาไว้บอกให้เขาเข้าไปในงานก่อนนางเอกต่อว่าแทยอนมาพูดเรื่องเก่าๆอีกทำไม แทฮยอนก็บอกว่าฉันเป็นความทรงจำที่น่าขยะแขยงสำหรับเธอ แต่ตอนนั้นจำได้ว่าเธอชอบฉันมากๆไม่ใช่เหรอ ถ้าเธอเกลียดฉันเธอคงตบฉันไปแล้ว หรือไม่ก็บอกกับทุกคนไปแล้วว่าฉันเคยทำอะไรมาบ้าง แต่เธอไม่ทำอะไรสักอย่าง นั่นเพราะเธอชอบฉันมาก แล้วกลัวว่าตัวเธอเองจะชอบฉันอีกครั้งใช่ไหมนางเอกหัวเราะแล้วก็ถามว่าไปเอาความมั่นใจนี้มาจากไหนกัน นายยอมรับความจริงไม่ได้ใช่ไหม ที่ตอนนี้ไม่มีใครชอบนายอีกแล้วนางเอกบอกต่อว่าที่ไม่ตบหน้า หรือบอกความเลวอะไรของนายกับคนอื่น ที่ไม่ทำอะไรเลย เพราะนายไม่มีค่าพอที่จะทำให้ฉันเสียเวลา เสียแรงไปแก้แค้น ฉันไม่ได้แคร์นายมากขนาดนั้น นายไม่มีค่ามากขนาดนั้นหรอก แล้วนางเอกก็บอกว่าเธอกับดันฮีไม่ได้จีบกัน แต่เราเดทกันแล้ว ต่อหน้าแฟนของฉันระวังปากของนายไว้ด้วย เมื่อออกมาแล้วรูมิถามว่าทิ้งขยะแล้วใช่ไหมนางเอกก็บอกว่าใช่ แล้วก็แซวนางเอกต่อว่าต้องใช้เวลานานถึง ห้า ปีเลยนะ รสนิยมเรื่องผู้ชายของเธอมันแย่จริงๆนางเอกเลยแซวกลับไปว่า แล้วรสนิยมของเธอมันดีกว่าฉันหรือไง สองสาวเพื่อนซีที่เคยสนิท ตอนนี้ปรับความเข้าใจกันได้แล้ว และร่วมมือกันทำงานที่บาร์ลืมอดีตที่เลวร้ายลงไปได้ เรื่องราวของบาร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็จบลงเท่านี้ค่ะ